สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK.Audio นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้นะครับมีหลายท่าน เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยถามมาว่า ไม่มีสินค้ามือหนึ่งบ้างเหรอเลือกเอาตัวที่เด็ดๆมาหน่อยดิอะไรประมาณเนี้ยก็คือมีนะครับมีมี ผมเลือกเอาตัวเด็ดๆมาให้นะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม บางทีคนเดียวเนาะเดี๋ยวมือมันจะนิดนิดนึงนะครับผม อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาทักทายกันนะครับผม ก็คือ มันมีหลายตัวนะครับที่ว่าเรานำเข้ามาเนี่ยแล้วก็ บางครั้งมันไม่ได้เอาขายไอ้ตรง YouTube เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยว แกะตัวนี้เลย นะครับแกะตัวนี้ มือเดียวด้วยนะครับ อ่า คุณนายน่าจะนอนแล้วนะครับก็เลย ขออภัยนะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับง่ายๆมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับมือหนึ่งนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวไหนๆก็แกะตัวเล็กละ นี่อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีอะไรบ้างครับ บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม หก Channel รุ่นใหม่นะครับมี phantom ไมค์ phantom มีทุกตัวนะครับผม ไอ้ที่สำคัญที่ผมเลือกตัวนี้มาอะไรในราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ผมเลือกหลายยี่ห้อนะครับแล้วเอาไปเทียบกันอันดับแรก นึกถึงวัสดุก่อนเลยวัสดุเป็นเหล็กทนทานนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่าอันดับแรกมี อ่าเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เนี่ย สิบหกโปรแกรม นะครับเอฟเฟกต์สิบหกโปรแกรม เห็นไหมครับเอฟเฟกต์สิบหกโปรแกรม ปรับตรงนี้นะครับ ปรับสิบหกโปรแกรม มี EQ นะครับ mix ถ้าเสียงมันจะดีนะครับต้องมี EQ ช่วยจะแจ่มเลย รายละเอียดจะยกขึ้นเท่าตัวมีสไลด์ครับ ซ้ายขวาแยกอิสระนะครับสไลด์มีทุกช่องนะเนี่ยสไลด์มีทุกช่องนะครับ อ่าเป็นเหล็กทนทานสไลด์มีทุกช่องที่สำคัญมีอะไรครับ อ่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มีละ อ่าส่วนมาก mix ทั่วไปมันจะไม่มีเบสกลางแหลมใช่ไหมครับ อ่าแต่ mix ตัวนี้มีครับผม เห็นไหมครับ อ่าสังเกตนะครับเดี๋ยวจะเห็นไหมเนาะอ่านี่ อ่าจะเป็นนี้ ครับผม low mid high เห็นไหมครับ low mid high แล้วก็ gain นะมี gain ด้วยนะแล้วก็มี pan ซ้ายขวาด้วยนะเห็นไหมมี pan ซ้ายขวาหนึ่งช่องนะ อ่านี่มี gain มี pan ซ้ายขวาอันนี้มี high มี mid มี low เห็นไหม mix เล็กทั่วไปจะไม่มีแบบนี้นะครับแล้วมี EQ สไลด์ขึ้นมาอีกละเอียดยิบเลยมีเอฟเฟกต์บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม มีครบหมดเลยนะครับตีตาเป็นน้องยานะครับผม มีบลูทูธนะครับอ่านี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ ออกงานสบายไม่อายใครนะดูเนี่ย อ่าสวยทนทานเป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยว อ่ะไหนๆก็มามือหนึ่งอ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้ ตัวนี้จัดโปรที่ สามพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ร้านทั่วไปอยู่ขายประมาณ สามพันเก้าร้อย ตัวนี้อะไรครับ ครบเหมือนตัวนั้นเลยนะครับ อี คิว แต่เป็นรุ่นใหญ่กว่า รุ่นนี้จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ แปด นะครับ สามพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ นะให้ดู อ่า นะครับ เอฟเฟกต์ เก้าสิบเก้า เบอร์จุใจนะครับ บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับ สามารถเสียบไฟตรงนี้ได้นะครับผม แปด mono เอ้ย แปด mono นะครับผม ออกงานตัวนี้คือรู้เลยในราคาที่ สามพันห้าร้อย มือหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหม อี คิว มีครบนะครับ สเตอริโอ ตัวนี้จะเป็นสเตอริโอนะครับ ได้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเลือกตรงนี้ครับ แต่จะต้องเป็น อาร์ ซี เอ เสียบนะครับ ถ้า jack phone จะเสียบตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่หมดเลย ทนทานนะครับวัสดุเป็นเหล็กขอบเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงให้เลือกได้สองสีนะครับ นี่ อ่า ไฟ สี่สิบแปด โวลต์มีนะครับ สวยนะครับ เห็นไหม บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม บันทึกเสียงได้หมด นะครับผม ส่วนเพลงเนี่ยมันมันลองมันต้องหา ไอเขาเรียกว่าหา อีกตัวหนึ่งอะมาเปิดนะครับมือถืออย่าง ยู เอส บี เพลงที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์ เพราะนั้นมือหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เสียงดีรายละเอียดชัดเจนนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไป ตัวนี้ สามพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ มาเจอน้องยาตัวนี้ครับผม อ่า สภาพสวยนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่าง ตัวก่อนไปแล้วครับ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ มุมมีนิดนึงนะครับ รุ่นนี้มันรุ่นนี้บอกตรงว่ามันมุมอ่ะจะมีรอยตลอดนะครับ เนี่ย อ่า นะครับ รอยมีตลอดมุมอ่ะ นะครับ สภาพสวยครับตัวนี้ อ่า ดูสีข้างหน้าสวยกิ๊บนะครับ รอยรอบๆมีอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาใส่แหลกมันจะโดนอยู่แล้วเนาะ อ่า นิดหน่อยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปั๊มนูนนะทุกคนอยากดูตรงนี้ อ่ะ ให้ดูครับ ปั๊มนูนนะครับ อินโดนีเซียนะครับผม ของแท้นะครับ จะปั๊มนูนหมดนะครับ ของแท้ไม่มีสติกเกอร์ติดอย่างของก๊อฟนะจะเลเซอร์เหมือนจะปั๊มปั๊มเครื่องปั๊มเขาเรียกว่าเครื่องปั๊ม อ่า เครื่องปั๊มเนี่ยปั๊มนูนหมดนะครับ ปั๊มนูนหมด ขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม เช็คราคาได้เจ้าอื่นแพงกว่านี้นะครับสภาพสวยนะครับผมเนี่ย นะ ใช้งานปกติทุกอย่างยามาฮ่าแท้หนึ่งสองสี่ ซี เอ็กซ์ นะครับ บางคนถามมีกี่ mono นะครับมีสี่สเตอร์สี่ mono นะครับ อ่าสี่สเตอร์สี่ mono มันพิเศษตรงที่ว่ามันปรับเบสกลางแหลมได้ มันจะมีสองสเตอร์ที่ปรับเบส นะครับสไตล์ยามาฮ่ามี low กับ high แต่เสียงมันดีนะครับหรือท่านไม่ชอบท่านจะมีกลางด้วยนี่ที่จริงปรับ low กับ high นี่เสียงก็ดีแล้วที่เขาใช้กันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีมาให้นี่อีกสองสเตอร์เห็นไหม ไอ้เจ็ดแปดเนี่ยอันนี้มันจะเป็นไม่มีกลางเห็นไหมทุกอ่าอันนี้จะมีกลาง นี่คือความพิเศษบางยี่ห้อจะมีแต่กลางเบสกลางเบสกลางแหลมจะมีแต่ mono สเตอริโอจะไม่มี นะครับบางรุ่นนะอันนี้หนึ่งสองสี่จะมีรุ่น เอ็ม จี จะไม่มีนะครับ เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ ซี เอ็กซ์ อะไรนะถ้าหนึ่งสองสี่จะมีนะครับ ตัวนี้เสียงดีหนาแน่น นะครับราคามันจึงไม่ตกส่วน Soundcraft ตัวนี้ เป็นตัวก๊อปนะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย พร้อมส่งสภาพสวยๆนะครับสวยแน่นอนนะ มือหนึ่งก็ไม่แพงมือหนึ่งอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผม ขาย สามพันเก้าร้อย ประหยัดไปประมาณ สองพัน กว่าบาท ไม่เกิน สองพันเก้าร้อย ประหยัดไปนะครับนะถ้าเขาขาย หกพันเก้าร้อย ก็ประหยัด สองพันเก้าร้อย ถ้าขาย หกพันห้าร้อย ก็ประหยัดไป สองพันห้าร้อย อะไรมาเนี้ยนะขายอยู่ สามพันเก้าร้อย ครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน อ่าประมาณนั้นนะครับผม สภาพใช้ได้สวยใช้งานปกติทุกอย่างเอฟเฟกต์หวานๆพูดถึง Soundcraft ดีอย่างตัวก๊อปของเขาเนี่ยเขาเขาค่อนข้างทำดีใกล้เคียงของจริงมากเลยดูแทบไม่ออก แต่ยามาฮ่าเนี่ย ถ้าท่านไปเทียบของก๊อปกับคนละเรื่องเลยนะครับบอกตรงว่ายามาฮ่าเนี่ย มันเป็นรุ่นที่ขายดีเขาเลยก๊อปมาเยอะแล้วก๊อปเกรดต่ำนะครับ เหมือนบวกเนี่ยครับอ่าก๊อปมาเยอะแล้วก๊อปเกรดต่ำเพราะนั้นผมที่จะเอามาขายเราต้องคัดสรรเราต้องเลือกเทียบ สามสี่ เจ้ามาเทียบกัน นะครับผมก็เลือกไว้แค่นี้เจ้าประจำมีนะครับราคาอาจจะต้นทุนอาจจะสูง กำไรอาจจะน้อยแต่เราได้เสียงคุณภาพนะครับผมเลยเอามาแบบนี้ ไม่ร้อยห้าร้อยไอ้ไม่ไม่สายห้าร้อยนะครับผม นี่ครับ เอ็ม จี เอ็ม จี ตัวเนี้ยนะครับ รุ่น เอ็ม จี เดี๋ยวให้ดู อ่า เอ็ม จี แปดสอง ซี เอ็กซ์ อ่า ตัวนี้เป็นมือหนึ่งเกรด A นะครับ สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ สามพันห้าร้อย พร้อมส่ง อ่ะปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับผมปีมือหนึ่ง บลูทูธ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เอฟเฟกต์ สองพันเก้าร้อย ครับ เอฟเฟกต์ สองพันเก้าร้อย นะครับผม Driver Rack Driver Rack Driver Rack สองหกอ่า Driver Rack พี เอ็กซ์ สองทางของแท้นะครับ หกพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ถ้าจะเล่น Driver Rack แนะนำของแท้สองทางถ้าท่านไหนเล่นสองทางนะครับจบเลยท่านจะไปเล่นของก๊อปทำไมนะครับผม ของแท้จบกว่าแน่นอนครับ อี คิว ตัวละ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ คอสท่านน่าจะรู้แล้วเนาะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ EQ สไลด์ยาว สองพันสองร้อยห้าสิบ สไลด์สั้นสองชั้น Soundtech หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับ Cos นะครับมีโปรยูโรเทคตัวเดียว หนึ่งพันห้าร้อย นอกนั้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หมดเลยครับ เอ็น ที เอส ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม คราวนี้ ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หมดเลยนะครับผม อ๋อมันมี Cos Cos ของ MyNPE หนึ่งตัวนะ กล่องครบเลยตัวนี้ MyNPE สองทางนะ ท่าน add ไลน์มาดูได้นะผมมือข้างเดียวนะครับมือข้างเดียว กล่องครบเลยไม่ใช่มือหนึ่งนะมือสองนะขายพันห้าพร้อมส่งสภาพมันสวยคือเหมือนท่านได้มือหนึ่งเลย นะครับ อ่ามาพูดถึงตัวนี้ที่ท่านบอกว่า ถามผมเม้นบอกว่าของแท้ครับเจ็ดพันเก้ามือหนึ่งเหรอ ท่านไปดูมือหนึ่งมันหมื่นหกเก้าร้อยนะครับตัวนี้ อ่า หรือหมื่นหกห้าร้อย ผมก็เลยบอกว่าพี่ไอ ยามาฮ่าแท้เนี่ยของก๊อปมันเจ็ดพันเก้าแล้วมือหนึ่งอ่ะ ของแท้หมื่นหกเก้าร้อยครับ ของแท้มือสองในเจ็ดพันเก้าพี่เลือกเอาละกันพี่จะใช้อันไหนนะครับของแท้มันจบของก๊อปมันไม่มีครับไอเนี่ยแบบเนี้ยไม่มี มันไม่ได้แข็งอย่างนี้มันเบาบางมากมันไม่ได้หนักอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นรูลมรูลมอยู่ตรงนี้แล้วก็เบาบางมันไม่ได้แข็งนี้ตกนิดเดียวแตกอันนี้โอ้โหถ้าไม่แรงจริงไม่แตกนะ หนาปึ๊กนะครับของแท้นะครับมันจะเป็นตัวรู้สึกว่าจะเป็นเจแปนหรือเปล่าไม่แน่ใจตัวเนี้ย นะครับ มันจะมีบางรุ่นที่ผลิตไชน่านะครับมันเป็นแล้วแต่คนนำเข้านำเข้าจากที่ไหน โอเคนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับ สภาพสวยนะครับอ่าให้ดูเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับท่านสนใจท่านอ่าไมค์สายห้าร้อยพร้อมส่งครับเหลือหนึ่งตัวละนะครับผม ของเหลือนิดหน่อยครับเดี๋ยว power นี่ไม่ทันจริงมาแท่น สามพัน สี่พัน ห้าพัน นี่ไปหมดเลยมา เจ็ดแปด ตัวไม่ทันได้ลงนะครับ ลูกค้าแชทไว้อยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ผมส่งให้เขารับหมดเลย สามพันห้าร้อย พร้อมส่ง สามพันแปดร้อย พร้อมส่ง สองพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับคุณภาพตามราคา คือมือมือสอง สองพันเก้าร้อย มือหนึ่งมันหกมันห้าพันเก้าร้อยอย่างเงี้ย นะครับมันก็ได้คุณภาพที่ดีกว่าซื้อมือหนึ่งราคา สองพันเก้าร้อย นะครับของ นะท่านต้องเทียบด้วยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ ทาง PK.Audio ก็มีของมาเสนอข้อนี้นะครับอาจจะมีเดิมๆซ้ำๆบ้างนะยังไม่ออกนะครับผมก็คือแล้วแต่ บางอย่างท่านเอามาให้ผมสูงเกินนะลูกค้ามาลดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือต่อไปต้องเอาพอดีเนาะเท่าๆกันช่วยๆกันไปนะครับผม เอาที่พอไหวนะครับมาตึงพ่อค้าก็จะขายไม่ออกไม่ไหวเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ PK.Audio ด้วยนะครับผมให้มีกำลังใจทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับผม โดยมากท่านไหนชอบสินค้า ราคาไหนแชทมานะครับ ทาง PK.Audio นะครับรับซื้อนะครับรับซื้อเลิกกิจการ นะครับ เอาราคาไปต่อได้นะเอาพอไหวนะครับผม เอาราคาไปต่อได้ไอ้ที่เลิกกิจการอ่ะแชทมาส่งรูปมาเลยนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับผม บางอย่างของมันเยอะแต่ราคา ถูกนะครับเพราะอะไรเราคำนวณแล้วอย่างตู้เยอะๆจริงพอมาขายแล้วมันได้ไม่กี่บาทนะครับ บางทีขายใบละพันค่าส่งใบละห้าร้อยตู้เบสอะ ตู้ตู้ W บางอย่างอะตู้ออเดอร์หกอย่างเงี้ยนะครับ อ่าตู้ออเดอร์หกคนไม่ค่อยเล่นอะขายทิ้งใบละพันห้าค่าส่งใบละห้าร้อยโอ้โห ต้องหาที่รับเองอย่างเดียวครับค่าส่งไม่ไหวนะครับกำไรบางทีมันมันสมมติกำไรตู้ใบละห้าร้อยอ่ะเออมาพันขายพันห้าอย่างเงี้ย ท่านบอกพันห้าพร้อมส่งได้ไหมไม่เหลือเลย <laughs> นะครับบางท่านบอกว่าอู้กำไรเยอะนะใบห้าร้อย มาเจอค่าส่งไปไม่เหลืออะไรเลยครับ มันมีค่าสึกแล้วค่าไปเอาค่าน้ำมันเยอะแยะมากมายนะครับต้องดูว่าบางคนนี่แทบไม่ได้บางคนก็เจ๊งไปหลายเจ้าแล้วนะครับ อ่าเพราะว่าท่านท่านไปต่อเขา กำไรตัวหนึ่งเขาเหลือสองร้อยเอาตรงๆนะกำไรตัวละร้อยนี่มันไม่มีใครทำตัวละสองร้อยก็ไม่มีใครทำนะ ต่ำๆต้องสามร้อยขึ้นนะต่อตัวเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันมีค่ากล่องค่าบับเบอร์ค่าอะไรค่าน้ำมันค่าขนส่งค่าพวกเนี้ยนะครับนี่นี่ ค่าเทปพันเนี้ยมันโหต้นทุนมันเยอะครับถ้าใครเป็นพ่อค้านี่จะรู้เลยนะครับบอกตรงๆนะว่าบางทีนะแทบไม่เหลือเลยนะต้องขายของห้าหกชิ้นน่ะ เออค่าส่งไปสองชิ้นละค่าบับเบอร์ค่าอะไรไปชิ้นน่ะเหลืออยู่สามชิ้นกำไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ ทำไมบางคนถึงซื้อราคาถูกๆขาย ที่กำไรมันประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรมันจะมีเนี่ย บางคนซื้อพันขายสองพันอย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ขึ้นต่อครึ่งนะ เขาจะมาหมดกับพวกเนี้ย ค่าบับบุงค่าบับเบอร์ค่าส่งค่าอะไรส่งฟรีอีกเนี่ยสุดท้ายเขาได้สมมติซื้อพันขายสองสุดท้ายเผลอๆเขาจะได้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท นะครับเพราะเขาหักค่าน้ำมันไปเอาอีกค่าบับเบอร์ค่ากองค่าโอ้โห อ่าถ้าเหลือสักครึ่งนึงก็ยังดีกำไรพันหนึ่งเหลือสักห้าร้อยหักแล้วอะนะครับเพราะมันไม่ใช่แค่นั้นนะบางบางทีขายสามพันห้าลูกค้าติดต่อเหลือสามพันสองพร้อมส่งอีกเราก็ให้อย่างเงี้ยมันหักไปอย่างนี้อีกครับมันมันซอยซอยลงซอยลงซอยลงไปเจอค่านั้นค่านี้โอ้โห บางตัวเหลือเก้าสิบบาทก็มีครับคอสบอกตรงๆเลย นะครับอ่าบางตัวเหลือเก้าสิบบาทก็มีนะ ตัวละเก้าเหลือเหลือตัวละเก้าสิบห้าบาทอะคอสเมกาเทคอะบางที พร้อมส่งแต่ค่าส่งมันอะมันมันไม่ใช่อันนี้ไง บางทีกำไรตัวละสองร้อยห้าสิบค่าส่งเจไปตัวละเก้าสิบห้าบาทโอ้โห <laughs> มันเหลือไม่กี่บาทนะครับอันนี้อันนี้อันนี้บอกให้นะครับว่าบางอย่าง ราคาทำไมพ่อค้าถึงซื้อ ต่ำ ส่วนทาง PK.Audio ก็ยังถือว่าซื้อสูงนะครับต่อไปก็ต้องปรับลงนิดนึงเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากเอาที่ไหวๆไม่ได้บังคับใครขายได้ขายขายไม่ได้ก็ขายเอง นะครับผม เอาง่ายๆสบายๆเนาะสไตล์ อ่าเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เราพี่น้องกันทั่วประเทศไทยอยู่ละ มีอะไรคุยกันได้บางท่านเนี่ย อย่างท่านเนี้ย โอนมาพันหนึ่งแล้วครับ อีกเมื่อไหร่ไม่รู้รอรอโอนมาครบไหร่จะส่งของให้นะครับ ก็คืออย่าเป็นกันเยอะนะครับ ถ้ามาสมมุติว่า ผ่อนแบบ เสร็จค่อยส่งของเนี่ยบางทีผ่อนถ้าสมมุติผ่อนห้าสิบคนเนี่ยโอ้โหของชิ้นละสามพันเนี่ย ตายเลยทุนนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดสามสี่เดือนกว่าจะออก <laughs> กว่าบางท่านผ่อนเป็นสามเดือนสี่เดือนนะฮะตายเลย <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ ทางทีมงาน PK.Audio ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ